สะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมันติ ติ ธรรมิกถานวโรกาสวันนี้ จะได้ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนา นะโม ก็มีนักการ ของตนโสคนให้เป็นประดุจประหนึ่งภาชนะทองคอยรองรับรสพุทธพจน์พระธรรมเทศนา และอาตมาภาพจะได้ชี้แจงแสดงเพื่อฉลองศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย
พร้อมแล้วกราบ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิ